โรงเรียนบ้านโนนแกด ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่ม อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เปิดการเรียนการสอนระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภายใต้การบริหารงานของนางวัฒนาสงโสด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแกด ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 179 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโนนแกด สร้างคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิถีไทย ชุมชนร่วมใจพัฒนาก้าวหน้ายั่งยืน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สุขภาพดี มีสุข บนพื้นฐานความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาพอเพียง คุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ สามัคคี องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนได้ศึกษาระบบงานประกันคุณภาพการศึกษา ตามกฎกระทรวง ตามนโยบายต้นสังกัด โดยวิเคราะห์มาตรฐาน กลยุทธ์ จุดเน้น และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของโรงเรียน และนโยบายของชุมชน ร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อกำหนดเป็นมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ซึ่งมีองค์ประกอบ ตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ นอกจากนี้ยังนำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอก รวมถึงวิสัยทัศน์ พันธกิจ สมรรถนะหลัก และความโดดเด่นของโรงเรียน เป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษาในระยะ 3-5 ปี จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างเหมาะสมและเป็นไปได้ องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านโนนแกด ได้ขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โดยใช้รูปแบบ Password Model ยึดการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ผ่านการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มาเป็นรากฐานการบริหาร สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ร่วมกันวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของโรงเรียน และนโยบายต่างๆ ขับเคลื่อนการบริหารงาน โดยทฤษฎีเชิงระบบ และพัฒนาด้วยวงจร การบริหารงานคุณภาพ PDCA จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี ที่นำไปสู่การปฏิบัติ มีโครงสร้างและกิจกรรม ที่เน้นสู่มาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน และสามารถดำเนินการได้จริง องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านโนนแกดได้สร้างและพัฒนาระบบกลไก งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาตามกฎกระทรวง และประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งดำเนินการโดยคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการประเมินตนเองเป็นระยะ ภาคเรียนละ1ครั้ง โดยกำหนดให้ผู้รับผิดชอบแต่ละมาตรฐานดำเนินการประเมินตนเอง ตามคู่มือการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น และสูงกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดอย่างต่อเนื่อง ทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2564 ผู้เรียนมีผลทดสอบระดับชาติ NT เพิ่มขึ้น 16.32 คิดเป็นร้อยละ 44.39 ผลทดสอบระดับชาติ โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มขึ้น 1.65 คิดเป็นร้อยละ 4.63 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มขึ้น 0.38 คิดเป็นร้อยละ 1.24 คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และสามัคคี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโนนแกด มีภาวะผู้นำ จิตอาสา สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม ในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงานอย่างสร้างสรรค์ ด้านกระบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน นำสู่การปฏิบัติได้ และเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ส่งผลให้โรงเรียนเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องดังนี้ ปีการศึกษา 2562 คณะศิษย์เก่า ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน และคณะครูโรงเรียนบ้านโนนแกด จัดทำผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดหางบประมาณในการซื้อรถมอบให้กับทางโรงเรียน ได้งบประมาณทั้งสิ้น 593,717 บาท ปีการศึกษา 2563 คณะศิษย์เก่าสร้างห้องน้ำให้โรงเรียนด้วยงบประมาณ 106,399 บาท และปีการศึกษา 2564 คณะศิษย์เก่ามอบศาลารวมใจนั่งเล่น จำนวนเงิน 50,000 บาท ปีการศึกษา 2565 ศิษย์เก่ามอบชุดลำโพงเครื่องเสียง และชุดอุปกรณ์การกีฬาโต๊ะปิงปอง จำนวนเงิน 30,000 บาท องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่ม สนับสนุนงบประมาณดังนี้ 1. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT และ ONET ในกลุ่มโรงเรียนตำบลทุ่ม จำนวน 90,000 บาท 2. โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 30,000 บาท นอกจากนั้นผู้ปกครองนักเรียนและผู้มีจิตศรัทธาได้มอบทุนการศึกษาและเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนในโอกาสวันสำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่อง ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงานคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เฉพาะสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นและต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ผู้เรียนได้รับการฝึกทักษะการแสดงออก แสดงความคิดเห็น สรุปองค์ความรู้ นำเสนอผลงาน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก และเด็กรักเด็ก เด็กรักที่จะเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน เพื่อนำไปใช้พัฒนาการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืนดังนี้ ด้านผู้เรียน ปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐาน ด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ระดับชาติ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับประถมศึกษา ด้านครูผู้สอน ปีการศึกษา 2561 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศระดับชาติ กิจกรรมทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ นางนพวรรณปัญญาคม นางสาวจิตรามุกดาดี และนางมนัสยาพุ่มไม้ ปีการศึกษา 2562 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันเล่านิทาน นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษา รางวัลครูผู้สอนดีเด่น SSK1 Award จำนวน 4 ราย ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 จำนวน 5 ราย ปีการศึกษา 2563 รางวัลห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 จำนวน 17 ราย คิดเป็น100% และมีนางสาวสมใจเวียงรัตน์ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ ระดับ Best of the Best รางวัลครูผู้สอนดีเด่น SSK1 Award จำนวน 8 ราย ปีการศึกษา 2564 รางวัลห้องเรียนคุณภาพ Best of the Best ระดับประถมวัย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 2 ราย รางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม จำนวน 5 ราย รางวัลครูผู้สอนดีเด่น SSK1 Award จำนวน 12 ราย รางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม เขตพื้นที่การศึกษา จำนวน 1 ราย รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี จำนวน 1 ราย ด้านผู้บริหารได้รับรางวัล MOE Award สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่ 2 และผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ปี 2563 และปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ด้านสถานศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมิน และได้รับการรับรองการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 โรงเรียนผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การประเมิน ITA ออนไลน์ ผลการประเมิน 94.906 ระดับ A โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนต้นแบบเรียนรวม และศูนย์เครือข่าย ส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพ งานการศึกษาพิเศษ กลุ่มโรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนสุจริต โรงเรียนดีประจำตำบล และโรงเรียนประชารัฐรุ่นที่ 2